สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำนายฝัน อีกเช่นเก่าเช่นเคย ฝันว่า เห็นพระสงฆ์ฝันเห็นพระสงฆ์จะมีความหมายยังไง เราก็ไปติดตามรับฟังกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปติดตามรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ฝันเห็นพระสงฆ์นั้น ผลคำทำนายบอกว่า คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง โชคของคุณนั้นอยู่ทางทิศเหนือ มากับคนผิวสองสี คุณจะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร และเพื่อนเก่า เพื่อนที่ไม่เจอกันนาน ห่างหายกันนาน จะมาพบเจอกันอีก ระวังจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในบ้านที่คุณอยู่ ระวังจะถูกใส่ร้ายป้ายสีจากเพื่อนของคุณอยู่เสมอ มันจะทำให้คุณหงุดหงิดใจ ความรักคนโสด ยังไม่มีใครเข้ามา เรื่องความรักคุณต้องใจเย็น คุณอาจจะต้องรอไปถึงสิ้นปี คุณควรจะคบกับคนที่มีอายุได้เดี้ยกัน ถึงจะดีสำหรับความรักคนมีคู่ ระวังคุณอาจจะมีปากเสียงกัน ทะเลาะกัน มีเรื่องขัดข้องกันเล็กน้อย คุณควรหันหน้ามาคุยกันดีๆ ทุกเรื่องมันจะได้คลี่คลายลง ทางด้านการเงิน คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ช่วงนี้มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ระวังการใช้จ่ายของคุณด้วย คุณจะมีโชคลาภทางการเสี่ยง การงานถูกกดดันจากผู้ใหญ่ และเพื่อนๆ ที่ทำงานของคุณเอง ให้คุณอดทนหน่อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน ส่วนทางด้านเลขเด็ดเลขมงคลนั้น หนึ่งหก ห้าหก เก้าหก เก้าหนึ่งหก ห้าห้าเก้า ห้าเก้าหก ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคำทำนายฝันเห็นพระสงฆ์ ใครมีความเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ